วัดไม่ใช่ของเราโยม วัดไม่ใช่ของอาจารย์นะวัดเป็นของพวกเรานะพอเขาเริ่มรู้สึกเราบอกตลอดเนี่ยมันจะเริ่มเกิดการตระหนักรู้ ขอเจริญพร เราจะเริ่มต้นอย่างไรในการที่ จะทำในส่วนของจิตอาสาพัฒนาชุมชนหรือว่าในส่วนของบวรบ้านวัดโรงเรียนในการพัฒนาอาตมาภาพเริ่มมาจากการที่ได้ลงเยี่ยมชาวบ้านก่อน เราพยายามต้องทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเราก็จะพยายามคุย กับผู้นำหลักๆคือต้องเอาอุดมการณ์มาก่อน ต้องพยายามสร้างอุดมการณ์โดยพัฒนาชุมชนก็ดีโดยศูนย์ศึกษาก็ดีหรือว่าโดยในส่วนงานต่างๆนะมาบูรณาการกันแล้วเขาเข้าใจว่าทำไมต้องทำ รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องตระหนักด้วยตระหนักรู้ว่า มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของอาจารย์ มันเป็นของทุกคนในชุมชนเพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนที่จะต้องช่วยกันแต่ชุมชนก็ยังเป็นของทุกอย่างของชุมชนเช่นเดียวกันเหมือนสังคมในชุมชนเนี่ยทุกคนต้องเกื้อกูลกัน อัตลักษณ์ของผู้นำชุมชนคืออะไรคือจิตอาสาใช่ไหมฮะเพราะว่าคำว่าอาสานะอาสาพัฒนาชุมชน เขามีความศรัทธาจริงๆไหมที่จะต้องพัฒนาชุมชนจริงๆไม่งั้นก็ต้องให้หาบุคคลบุคคลหนึ่งที่เขาจะศรัทธาจริงๆอาจจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เอาแนวทางที่ท่านทำแล้วมาปลูกอย่างที่เนี่ยเวลาทำอะไรก่อนนะ เราก็เริ่มจากการให้เข้าใจว่าทำไมต้องทำศาสตร์ของพ่อ ในหลวงท่านทำอะไรไว้บ้างแล้วรัชกาลที่9รัชกาลที่10ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์เนี่ยท่านทำอะไรไว้บ้าง ที่เราอยู่กันอย่างสงบสุขเพราะอะไร เพราะฉะนั้นแล้วให้เห็นคุณงามความดีเห็นความเป็นจริงที่มันเกิดอยู่ จริงๆโคกหนองนาเนี่ยถ้าเราจะแปลความกันง่ายๆเลยนะของเราเวลาเราคุยกับโยมนะบอกจริงๆมันคือการบริหารจัดการน้ำก่อน จัดการน้ำและพื้นที่ โดยที่จะใช้ตรงนี้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด และเพื่อรองรับภัยพิบัติและตรงนี้เป็นการพัฒนาชีวิตโดยหลักสัมมาอาชีพได้เข้าหลักธรรมได้ทันทีเลย
นะครับ เราได้เห็นการปฏิบัติจริงนะครับ ผมอยู่บ้านแพรกเนี่ย ผมเห็นแต่ พวกเดียวกันก็ชื่นชมนะครับ เพราะว่าที่บ้านแพรกเนี่ยเป็นอำเภอเล็กๆเกิดจากที่โรงเรียนก่อน คุณสุนทรไปเผยแพร่ที่โรงเรียนตอนนี้โรงเรียนก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นพอสมควรแล้วก็ เอาหลักการไปใช้ที่บ้านก็ได้ประโยชน์ ส่วนวันนี้ ได้มาร่วมปฏิบัติด้วยนะครับ ได้รู้ว่าไอ้ห่มดินเนี่ย ขุดดินที่มันเป็น ก้อนกรวดเนี่ย แล้วต้นไม้มันโตได้ยังไง ก็เจอด้วยตัวเองเลยนะครับ นะจอบสะเทือนเลย ถ้าพูดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า พูดแล้วไม่ได้เห็นเนี่ยมันก็ปฏิบัติไม่ได้
ครับการปลูกป่า5ระดับนะครับ แล้วก็การลงมือขุดในพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าการทำงานคนเดียวนี่มันเหนื่อยนะครับ แต่ว่าการที่เรามีเครือข่ายนะครับ มีเครือข่ายที่เข้มแข็งครับ การหมุนเวียนไปเอามื้อนะครับ ช่วยกันนะครับ เราก็เหมือนเราไม่ได้ทำงานคนเดียว ดังนั้นเครือข่ายผมเห็นว่าเครือข่ายนี้สำคัญมากในการทำกิจกรรมแบบนี้ครับ ประมาณนี้
เยี่ยม
นี่ก็คือเกิดความยั่งยืนโดยใช้กำลังของพระพุทธศาสนาเป็นตัวขับเคลื่อน